อีกงานเป็นงานวิ่งสำหรับคนแข็งแกร่งนะฮะ นี่คือการวิ่งสปาร์ตันครับ ที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเซ็นทรัลคอร์ตคุณวัชระก้องพลานนท์ผู้จัดการอาวุโส ฝ่ายพัฒนาการจัดงานอีเวนต์และก็เทศกาลนานาชาตินะครับ เป็นประธานแถลงข่าว เทศกาลวิ่งวิบากระดับโลกสปาร์ตัน Race Thailand and เวียดนาม สองพันยี่สิบสี่ อ่ะปีนี้มีคำว่า and เวียดนามด้วยถ้าสังเกตนะโฮจิมินห์พัทยา ภูเก็ต <coughs> ปีนี้เนี่ยจัดเต็ม สาม สนามที่พัทยา ภูเก็ต แล้วก็เวียดนามเป็นครั้งแรกที่โฮจิมินห์ซิตี้นะฮะ จะเป็นรูปแบบ Trifecta Weekend เป็นความท้าทายใหม่แบบ Hurricane Heat สิบสอง ชั่วโมงนะครับ <coughs> ขออภัยครับ สิบถึงสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะฮะ ที่ชลบุรีแล้วก็ที่ภูเก็ต เก้าถึงสิบ พฤศจิกายนนะครับ ก็คาดว่าจะมีรายได้สะพัดกว่า ห้าร้อย ล้านบาท ส่วนที่เวียดนามจะเป็นวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่โฮจิมินห์ครับ